ซึ่งวันนี้ค่ะท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะท่านลงพื้นที่ในการรับฟังปัญหาพร้อมกับมอบนโยบายการจัดการศึกษาให้กับศูนย์ฝึกวิชาชีพจังหวัดกาญจนบุรีค่ะในชื่อสามสงส่งพระคุณค่ะ ท่านดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการและคณะได้ลงพื้นที่ตรวจราชการและมอบนโยบายทางด้านการศึกษาสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยค่ะพร้อมกับมีการรับฟังปัญหาด้านการจัดการศึกษาในพื้นที่นะคะโดยในครั้งนี้เนี่ยมีนายชำนาญชื่นตารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนายยศวัฒน์มาไพศาลซึ่งเป็นสสกาญจนบุรีเขต 3ท่านดร.ภูมิพัฒน์เรืองแหล่รองเลขาธิการกศน.นายโอภาสต้นทองศึกษาธิการจังหวัดกาญจนบุรีนายนิติพลระลอกแก้วผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดกาญจนบุรีนายอำนาจคำสารผู้อำนวยการศูนย์ฝึกวิชาชีพจังหวัดกาญจนบุรีสามส่งทรงพระคุณแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะรวมให้การต้อนรับแล้วก็ให้ข้อมูลด้านการจัดการศึกษานะคะซึ่งในครั้งนี้ค่ะเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นณศูนย์ฝึกวิชาชีพจังหวัดกาญจนบุรีในชื่อสามสงทรงพระคุณอำเภอเมืองกาญจนบุรีซึ่งได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมฐานการเรียนรู้ 5 ฐานนะคะซึ่งก็จะประกอบไปด้วย 1 คือฐานเรียนรู้เกษตรธรรมชาติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2 คือศูนย์พักคอย 3 แหล่งเรียนรู้สมุนไพรต้านภัยโควิด -19 4 กิจกรรมโคกหนองนาโมเดลและ 5 กิจกรรมบ้านพ่อพอเพียงค่ะและนอกจากนี้นะคะท่านยังเยี่ยมชมนิทรรศการส่งเสริมอาชีพของประชาชนที่มุ่งเน้นให้เกิดการสร้างอาชีพสร้างรายได้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของประชาชนบริเวณชายแดนด้วยค่ะนอกจากนั้นนะคะท่านก็เดินทางไปตรวจเยี่ยมแหล่งเรียนรู้ชุมชนบ้านหนองสาหร่ายซึ่งที่บ้านหนองสาหร่ายนะคะจะเป็นกศน.ของอำเภอพนมทวนเพื่อตรวจติดตามความพร้อมในการเปิดภาคเรียนแล้วก็การจัดการเรียนการสอนค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์นะคะของท่านดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ
ในประเด็นต่างๆ เพื่อที่จะสร้างเสริมให้ประชาชนมีความมั่นคงในด้านอาชีพมีรายได้ที่มั่นคงนะคะ และก็นั่นถือว่าเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาตามนโยบายของรัฐบาล เราจะมีการพัฒนาบริหารในเรื่องการจัดการในเรื่องให้ความสำคัญบุคลากรที่ขาดแคลนในหน่วยงาน เติมเต็มให้บุคลากรมีมากขึ้น และก็มีความมั่นคงในด้านการทำงานของบุคลากร ในช่วงของสถานการณ์โควิด รัฐบาลก็จะต้องให้ความสำคัญกับชีวิตของประชาชนก่อนนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่กรุณาสนับสนุนงานของกศน.ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะในยามแบบนี้นะคะ หลายคนก็กำลังมุ่งหน้ามาดูเรื่องของการเปิดเมืองการท่องเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวต่างๆ รวมไปถึงผู้ประกอบการเองนะคะ ก็พยายามงัดโปรโมชั่นและก็ของดีมานำเสนอให้กับนักท่องเที่ยวได้รับทราบ
อืม
ที่ชลบุรีอาหารหลักร้อยวิวหลักล้าน นี่คือจุดโปรโมทนะคะของที่นี่ค่ะ สโมสรหาดเทียนทะเล เขาเปิดบริการอาหารนะคะ แล้วก็มีจุดกางเต็นท์ surfboard เพื่อที่จะได้มีการชมพระอาทิตย์ตกดินด้วย สโมสรหาดเทียนทะเลนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นร้านอาหารที่ราคาไม่แพง ติดทะเลอยู่ภายในค่ายทหารเรือ หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี คุณผู้ชมค่ะที่นี่นะคะเขาเปิดบริการให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนทั่วไป ให้ได้เข้าไปนั่งทานอาหารที่สำคัญค่ะ คือชมวิวทะเล อาหารรสชาติอร่อย โดยเฉพาะปลากระพงทอดราดน้ำปลาไข่ตุ๋ยขออภัยค่ะ ไข่ตุ๋นทะเลข้าวผัดปู เห่าดงหมูอันนี้เป็นยังไงคุณผู้ชมต้องลองไปสั่งดูนะคะ กุ้งผัดผงกะหรี่ โดยเฉพาะแกงคั่วหอยขมใส่ปูแม่น่าทานทีเดียวนะคะ ที่สำคัญก็จะมีเมนูพิเศษที่มาแล้วต้องไม่พลาด นอกจากอาหารที่อร่อยแล้ว ราคายังไม่แพงอีกด้วย วิวสวยค่ะ สามารถที่จะมองดูพระอาทิตย์ตกดิน ท่าเรือจุกเสม็ดนะคะเป็นอ่าวของอำเภอสัตหีบ ซึ่งในร้านก็จะมีโต๊ะให้นั่งรับประทานอาหาร แล้วก็มีการจัดซุ้มแยกส่วนตัวจำนวนทั้งหมด 6 ซุ้ม มีห้อง VIP มีศาลาเรือนไม้ แล้วก็มีจุดชมวิวนะคะที่นั่งกินไปชมพระอาทิตย์ไปนะคะ ชมวิวรอบข้างไปถือว่าทานข้าวและยังได้รับความประทับใจจากสายตาอีกด้วยนอกจากนี้ร้านอาหารนะคะก็ยังมีจุดถ่ายรูปบริการจุดกางเต็นท์ให้กับนักท่องเที่ยวได้มาพักผ่อนแบบว่าชิดติดริมทะเลกันเลยทีเดียวนะคะบรรยากาศชิลๆที่สำคัญใครที่ชื่นชอบนะคะ เรื่องของกิจกรรมทางน้ำก็จะมี surfboard ไว้บริการแก่นักท่องเที่ยวที่ชอบเล่นน้ำทะเลนะคะมีคลื่นนะคะให้คุณผู้ชมได้เล่น surfboard อย่างสนุกทีเดียวสำหรับใครที่ฟังแล้วนะคะอยากจะลองมาสัมผัสอาหารสุดแสนอร่อย วิวหลักล้าน กิจกรรม surfboard นะคะแล้วก็จุดกางเต็นท์ที่สวยงาม สามารถมาได้นะคะที่สโมสรหาดเทียนทะเล เปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่ม เบอร์โทรทิ้งเอาไว้นิดนึงค่ะ 0889417322